ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้รับการร้องขอการส่งผู้ป่วยทางอากาศยาน ร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขจัดชุดปฏิบัติการบินของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด นำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ สองหนึ่งสอง จำนวนหนึ่งลำ พร้อมทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor จากโรงพยาบาลศรีสังวาล อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วน เพื่อส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยาน จากศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโกแปะ ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มายังสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ค่ายเทพสิงห์ ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีทีมแพทย์ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลแม่สะเรียง รอรับตัวผู้ป่วยค่ะ
ทราบชื่อผู้ป่วยนะครับคือเด็กชายอภิชาติไม่มีนามสกุลอายุ เก้า ปี อาศัยอยู่บ้านหน่อโชเกหมู่ เก้า นะครับตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียง ก็มีอากาศปวดศีรษะเหนื่อยแล้วก็มีเลือดกำเดาไหล แล้วก็อาเจียนด้วย ขณะนี้ก็ เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแม่เสรียงแล้ว ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สาม กองกำลังนเรศวรพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส และมีความพร้อมปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืมก็เป็น